สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องขายที่ดินหัวหินชะอำนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่ให้การสนับสนุนพวกเรามาโดยตลอดนะคะ ไม่ว่าซื้อที่ดินไปเป็นแปลงใหญ่ หรือเป็นที่ดินที่แปลงขายนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่มากดติดตาม แล้วก็มีการกดไลค์กดแชร์หรือว่าแนะนำเพื่อนๆในเรื่องของที่ดิน หรือว่าอสังหาริมทรัพย์อื่นๆที่เราได้มีการเสนอขายทั้งทางช่องทางของ Facebook นะคะ หรือว่าเป็นช่องทาง YouTube ค่ะวันนี้นะคะดิฉันก็มีที่ดินนะคะ เป็นแปลงเล็กๆเหมาะกับการสร้างบ้านมากๆเลยค่ะ หรือท่านจะเอาไว้ปลูกเพื่อที่จะเช่า หรือท่านจะซื้อเก็บเอาไว้ก่อนก็ได้นะคะ เพราะว่าราคาของที่ดินหัวหินชะอำเนี่ยเพิ่มขึ้นอยู่เรื่อยๆเลยค่ะ ดิฉันจะบรรยายแล้วก็พูดถึงรายละเอียดของที่ดินแปลงนี้นะคะ ไปรับชมกันเลยค่ะ
ที่ดินตั้งอยู่ตำบลเขาใหญ่ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรีค่ะ ห่างจากทะเลหาดชะอำ สิบ กิโลเมตรค่ะ เดินทางสะดวกโดยถนนเพชรเกษมค่ะ ดิฉันจะใช้ Google Map นะคะ โดยการมองเป็นภูมิประเทศภาพรวมค่ะ ที่ท่านเห็นเป็นภูเขานี้จะเรียกว่าภูเขานางพันธุรัตน์นะคะ เป็นสัญลักษณ์ของอำเภอชะอำอีกอย่างหนึ่งค่ะ ห่างจากตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเพชรบุรี สี่จุดห้า กิโลเมตรค่ะ ต่างชาติต้องการที่จะต่อวีซ่าก็จะไปตรวจคนเข้าเมืองตรงนี้ละค่ะ อยู่ใกล้ๆที่ดินตรงนี้เองนะคะ ตำแหน่งที่ดินห่างจากถนนเพชรเกษม หนึ่งจุดสอง กิโลเมตรค่ะ จากภาพมุมสูงนะคะ ถ้าหากว่าเรามองผ่านเขานางพันธุรัตน์ก็จะเป็นเมืองชะอำในโซนของทะเลค่ะ นี่คือตำแหน่งที่ดินเขานางพันธุรัตน์และหาดชะอำนะคะ ดิฉันจะพาท่านวาร์ปไปที่โรงพยาบาลชะอำนะคะ ระยะห่างจากที่ดินไปโรงพยาบาลชะอำ สิบ กิโลเมตรค่ะ ชะอำถือได้ว่าเป็นเมืองเล็กๆซึ่งน่าอยู่นะคะ อาจจะไม่ได้เจริญเท่ากับหัวหิน แต่ก็อยู่ห่างกับหัวหิน สิบ กว่ากิโลเท่านั้นค่ะ ค่ะ และดิฉันจะพาท่านนะคะ กลับมาที่ดินของเรานะคะ ทางเราได้แบ่งที่ดินออกเป็นหกแปลงนะคะ ซึ่งจะมีที่ดินที่เขียนว่าขายแล้วเป็นที่ดินของดิฉันเองค่ะ ซึ่งตอนนี้ดิฉันก็หาเพื่อนบ้านนะคะ ที่จะมาอยู่ใกล้กันค่ะ เริ่มจากที่ดิน เอ สอง ค่ะ ติดกับแปลงของดิฉันเลยนะคะ แปลง เอ สอง เจ็ดสิบหก ตารางวา เจ็ดแสนหกหมื่น บาทค่ะ โฉนดแปลงต่อไปจะเป็น เอ สาม ค่ะ เนื้อที่ แปดสิบห้า ตารางวา แปดแสนห้าหมื่น บาทค่ะ ทุกแปลงจะรวมค่าโอนแล้วก็ค่าภาษีแล้วนะคะ แปลงต่อไปจะเป็น เอ สี่ ค่ะ เนื้อที่ แปดสิบห้า ตารางวา แปดแสนห้าหมื่น บาทค่ะ แปลงต่อไปจะเป็น เอ ห้า ค่ะ เนื้อที่ เจ็ดสิบหก ตารางวา เจ็ดแสนหกหมื่น บาทค่ะ ทุกแปลงจะติดถนนสาธารณประโยชน์นะคะ กว้าง หก เมตรค่ะ แปลง เอ หก อยู่ที่ แปดสิบสี่ ตารางวา แปดแสนสี่หมื่น บาทค่ะ ราคานี้จะรวมค่าโอนแล้วก็ค่าภาษีทุกอย่างแล้วท่านไม่ต้องจ่ายใดๆเพิ่มแล้วนะคะ ราคานี้เราถมที่ให้แล้ว แล้วก็มีกำแพงสูง สอง เมตร เป็นกำแพงที่เราทำกันดินให้ด้วยนะคะ บอกเลยว่ามาตรฐานจริงๆค่ะ หากท่านใดสนใจสามารถที่จะโทรหาเราได้ ศูนย์ หก สอง หก หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ หก หก หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า เจ็ด สี่ แปด สี่ สี่ ตามที่ขึ้นหน้าจอนี้ค่ะ เพื่อที่จะให้ท่านมั่นใจมากยิ่งขึ้นกับกำแพงที่เราทำให้รอบบริเวณพื้นที่ กำแพงจะเป็นลักษณะแบบนี้สูง สอง เมตรค่ะ ในส่วนของกำแพงที่บอกว่ามาตรฐานเนี่ย เราจะมีรูปให้ท่านได้รับชมว่าเราเนี่ยมีการเจาะลึกลงไปเป็นเมตรเลยนะคะ เพื่อที่จะทำเป็นกันดินค่ะ ตอนแรกที่เราจัดสรรแปลงนี้นะคะ เราต้องการที่จะทำเป็นบ้านหรูพูลวิลล่านะคะ แต่เนื่องจากว่ามีการเปลี่ยนกฎหมายให้พื้นที่ตรงนี้ไม่สามารถที่จะทำเป็นธุรกิจการจัดสรรได้ ทางเราจึงตัดสินใจนำที่ดินตรงนี้นะคะ มาขายเป็นที่ดินอย่างเดียวค่ะ แต่หากว่าท่านใดต้องการสร้างบ้านเนี่ย เราสามารถที่จะแนะนำให้ไปคุยกับเจ้าหน้าที่ทางเทศบาลถึงแบบบ้านนะคะ และการก่อสร้างค่ะ แน่นอนว่าหลังการขายพวกเราไม่ทิ้งท่านแน่นอนค่ะ ขอฝากแปลงนี้เอาไว้เพื่อให้ท่านได้ตัดสินใจ แล้วมาเป็นเพื่อนบ้านกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ